การเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามต้อง สามพร้อม พร้อม หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ ภายนอก ภายใน สะอาดปลอดภัย การดูแลรักษาความสะอาด บริเวณอาคารเรียนอาคารประกอบ ความสะอาดภายในห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้นักเรียน ให้มีความสะอาดอยู่เสมอ ห้องน้ำห้องส้วม มีความสะอาดและปลอดภัย อุปกรณ์ไฟฟ้ามีการซ่อมแซมให้ใช้งานได้ตามปกติ มีความปลอดภัยต่อนักเรียน มีชุดอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร หรืออุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ ที่พร้อมใช้งานและปลอดภัย มีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน พัฒนาสภาพแวดล้อมภายนอกโรงเรียน ได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน บ้านดอนกลอยหมู่ที่ หก และบ้านโนนชาดหมู่ที่ สาม ร่วมกันตัดหญ้าบริเวณโดยรอบของโรงเรียน และสนามฟุตบอลของโรงเรียน และยังได้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้มีความสะอาดและปลอดภัย